่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของสวนันสามต่อไปเป็นนั้นว่าในวันก่อนได้มาหยุดลงตอนที่ท้าวสากะเทวรายเคอระอ,อีนได้พิจรารณาให้อันตรายที่จะพึงเกิดกระดาบ,บททั้งสอง รือว่าตาทั้งสองข้างต่อไปเพราะใส้กรรมนาดีตจะเป็นปัจจัยให้ตามืดมิดสนิทมองอะไรไม่เห็นจึงได้ลงมาจากเทวโลกเข้าไปหาดาบ,บทังสองยกมือไหวถาวายในการนมัสการก็คือยกมือไหวไหวดาบ,บัังสองแล้วจึงกล่าวว่าข้าพระเจ้าเบลงเห็น ว่าข้าท่านดาบทก็ว่าเจ้าแลงเห็นแน่ชัดเลยว่าอันตรายจะมีเกิดกับท่านนางสองขอท่านนางสองจงปรารถนาบุตรเพื่อจะได้ปฏิบัติท่านเมื่อเวลาที่ท่านตาไม่เห็นนี่ความดีของคน,นมันเป็นอย่างนี้แม่เทวดาเนี่ยเขามุ่งความดีของคนเมื่อความดีมีอยู่เทวดาก็ทนไม่ได้ สำหรับทธนดาบทผู้ชายที่มีชื่อว่าทุกกูรดาบทจึงถามว่าท่านจะให้อาัมาทำยังไงอาตมาทั้งสองถือเพศเป็นบาปชิตเวลานี้ถือว่าเป็นนักบวชสละกรรมก,กิจอันเป็นของชาวบ้านเส็จแล้วตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญพรเพื่อหวังความพ้นทุกข อาตมาจะต้องเสพกามารม์ก็เสพเมถุนยางนั่นอีกหรือหวังที่จะได้บุตรอาตมาเป็นนักบวชเนี่ยอาตมาทำเช่นนั้นไม่ได้ขอท่านอย่าให้อาตมาต้องเสียแลววาสิ้นความเป็นพรหมจันทร์เลยคำว่าพรหมจันทร์นี้ก็แปลว่าประพฤติอย่างพรหมในประการหนึ่งเนี่ยพรหมจันทร์แปลมีความประพฤติประเสริฐมาก คำก็บอกว่าประเสริกไม้ความไม่ร่วมรักระหว่างเพศการถือศีลพอมรย์ก็ถืออย่างนี้นะลูกหลานที่รักคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์สองไม่ลักไม่ขโมยใครสามไม่อยู่ร่วมรักกันระหว่างสาม,มีพัญญาสี่ไม่พูดปดห้าไม่ดื่มสุรามีไร หกไม่กินอาหารในเวลาหลังเที่ยงเจ็ดไม่ทัดทรงดอกไม้ทาเครื่องหอมดูละครดูหนังดูอะไรต่อะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ไม่แสดงกันไม่ร้องเพลงแล้วก็แปดไม่นอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่เกินไปหรือว่าไม่นอนที่นอนที่ยัดไปในนุ่นสมรี การปฏิบัติแบบนี้เขาเรียกว่าสินพรหมจันทร์ <c oughs> คําว่าพรหมจันทร์มีความประพฤติมามเซิร์ดนี่ท่านฤาษีผู้ชายจึงได้กล่าวกับท่านท้าวสกาบอกไม่ไหวแล้วตาให้จะต้องมีลูกก็ต้องไปร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยานี่ฉันทําไม่ได้ความจริงท่านก็คงจะทําไม่ได้จริงๆ ในสมัยที่แต่งงานกันใหม่ๆท่านยังไม่ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาแล้วก็เรื่องอะไรที่เวลามาโบสถจะต้องไปทำอย่างนั้นลูกหลานได้ฟังแล้วคนจะคิดว่าแปลกแต่ความจริงเรื่องของบุญบารมีเป็นของจริงเรื่องนี้ลูกรักชายหญิงทั้งหมดต่อไปจะรับทราบเมื่อโตขึ้นมาแล้ว ต่อมาท่านเท้าสก,กัดจึงดัดว่าข้าแต่ดาบทข้าพเจ้าไม่จําเป็นที่จะต้องให้ท่าน,นหลายเสพเมตุนธรรมคําว่าเมตุนธรรมคือร่วมรักกันระหว่างสามีพัญญาหรือไม่ต้องการให้ท่านเสพเมตุนกับท่านดาดาบทผู้หญิงเป็นแต่เพียงเอามือรูปที่ทองข้องนางปราริกาดาบทเท่านั้น นางก็จะมีระดูแล้วก็มีระดูแล้วแล้วก็จะมีคันท่านดาบทผู้ชายคือทุกกุรดาบทก็ยอมรับว่าถ้าทำเท่านั้นแล้วก็ทำได้เปน็นเอาเนื้อความเขาเกิดว่ากูรดาบทก็ทุก,กูรดาบทรับแล้วก็ทำเมื่อเท่าสกาไปแล้วท่านจึงไปหานางปริกาดาบท ดาบาสินีนะดาบทก็แล้วกันผู้ชายเขาีด้บรรดาบทผู้หญิงเขาเลือดดาดาบสินีเล่าเล่าเนื้อความนี้ให้ฟังเมื่อนางทราบเรื่องต่างคนต่างทราบเรื่องกันดีแล้วพอถึงเวลาที่นางปานาาปร,ริกามีฤดู กัวทุกรกรดาบทเจอมือไปลูกกี่ท้องนางตอนนี้เห็นจะไม่ใช่ของแปลกนะเพราะไม่ได้ล่วมรักในการต่อมานางปาริกาดาดาปาสินีก็ตั้งคันขันครบขันครบกำหนดนางก็คลอดบุตรมีผิวพรรณสวยงาม สีขาวแล้วก็เหลืองมากคล้ายๆกับทองคำเพราะว่าเหตุที่มีผิวพรรณเช่นนั้นจึงไี้มีนามว่าสุวรรณสามกุมารคำว่าสุวรรณนี้แปลว,ว่าเป็นว่าทองเปลนแบาท่านสามสามะสามนี่เห็นยตีความหมายพ่อหนึ่งแม่หนึ่งแล้วก็ลูกหนึ่งเป็นคนที่สาม แล้พ่อสามพ่อคนที่สามนี่มีผิวพรรณเหมือนกับทองคําพ่อแม่จะให้นามว่าสวรรณสามเมื่อทางสองนาบทไปป่าหาผลไม้มันดากินรีคำว่ากินรีนี่ก็เป็นคนประเภทหนึ่งแต่เขาก็อยู่ในป่ามีภาพเป็นคน ที่อยู่บนภูเขาแถวๆนั้นต่างก็มาอุ้มเอาสวนนสามไปอาบน้ำตามซอกเขาแล้วก็อุ้มพาขึ้นไปบนยอดเขานำดอกไม้นานาต่างๆนานามาประดับประดาให้กุมารเอาหอรนดานคือหินอ่อนผลกับแผ่นหินประพรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหอรดานี่หอมนะก็เป็นแบบไม่แบบอะไร เรื่แบบแป้งหรือว,ว่าแบบลีะพองเนะ่ะเสร็จแล้วก็นำมาส่งที่อสมนางนกินรนีทั้งหลายได้ปฏิบัติกุมารอยู่โดยนนอยู่แบบนี้คือว่าทั้งสวรรณสาเมยุธได้ถึงสิบหกปีแหมคนดีซะอย่างนี่นะความจริงก็น่าแปลกไม่ต้องร่วมรักกันก็มีลูกได้ เห็นยังไม่ต้องใช้ออดไม่ต้องใช้ลูกในหลอดแก้วเป็นนั้นว่าขณะที่บิดามันดาพากันไปแสวงหาผลไม้สำหรับสุวรณสามก็นั่งเฝ้าสังเกตทางที่พ่อและแม่ไปเมื่อมีอันตร,รายเกิดขึ้นท่านตั้งใจไว้ว่าพ่อไปทางไหนแม่ไปทางไหน คิดว่าถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็จะได้ไปค้นพบมาวันหนึ่งเมาางงื่อท่านสองท่านสองไปหาผลไม้พอได้ตามสมควรแล้วก็กลับขณะที่เดินทางกลับจนจะถึงอาสมก็บังเอิญฝนตกหนักท่านทัางสองยังได้ไปหลบฝนอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งติดกระจอมปลวกเป็นการบังเอิญจริงๆ ที่จอมปลวกนั้นก็มีงูจะมีพิษร้ายอาศัยอยู่เมื่อฝนตกรถท่านทั้งสองไหลลงไปในรูของอสรพิษรูของงูทำให้เจ้าง,งูนั่นที่มีพิษนั้นได้กลิ่นเงื่อใครของมนุษย์แน่มันกโกรธเหงื่อของท่านเดินมาเหงื่อมันไหลฝนตกแช่เหงื่อไหลลงไป เจ้าเหงื่อนั่นมันไหลลงไปติดกับกันน้ามันมีกลิ่นเจ้างูมันกโกรธจะได้พ่นพิษออกมาก็พรดีถูกตาของท่านนางสองตาบอดถ้าไม่ตาท่านนางสองเสียไปทัางสองข้างมองอะไรไม่เห็นเฮ้ยตอนนี้ไม่เห็นทางแล้ที่ไปไม่ได้ตางก็คลำหาทางทางโน้นบ้างทางนี้บ้างวนเวียนอยู่แถวนั้นเองไปไม่ได้ ท่านกล่าวว่าเหตุนี้เป็นเพราะอาศัยกรรมเก่าของท่านดาบททั้งสองที่ทำให้เสียตาไปด้วยกันในที่นี้เขาบอกครั้งนี้มีว่าเมื่อท่านกล่าวท่าชาตในอดีตนะไอกรรมเก่าเนี่ยมันมาจากชาตในอดีตเก่าโนนท่านบอกว่าไม่ใช่ก่อนดาบททั้งสองเป็นหมอตาคือหมอรักษาตา สำหรับท่านดาบทเป็นหมอรักษาตาท่านดาบทผู้หญิงคือดาปาชินีก็ได้เป็นพญญาของหมอที่รักษาตาเหมือนกันวันหนึ่งหมอตาได้ไปรักษาคนไข้ารายหนึ่งที่เป็นโรคตาคนไข้ารายนี้เป็นคนมีทรัพย์มากแต่เมื่อหมอรักษาจนตาหายแล้วก็ไม่จ่ายยารักษาไม่จ่ายค่าย,ยารักษาโรค หมอตาจึงเกษากพันยาว่าน้องจา๋าเราจะทำยังไงที่ตาคนไข้คนนี้เขาโกงเราเสร็จแล้วนี่แล้รักษาตาให้จนหายแต่ว่าเขาก็ไม่จ่ายทรัพย์ให้กเราเราจะทำยังไง่ายพัญญาก็โกรธจัดตอบว่าเมื่อเขาไม่ให้ก็อย่าเอาเลยแต่ถ้าว่าคนที่จะประกอบอยาสะกนนั้นหนึ่ง ที่มีชนิดแรงแล้วก็นำไปให้ชายคนนั้นบอกกเขาว่าบอกตาของท่านไหนะยังไม่หายขาดควรจะใช้ยาขนาดนี้ป้ายตายครั้งเดียวก็จะไม่เป็นอีกสามีเห็นด้วยจึงได้ประกรอบยาชนิดหนึ่งเออหนึ่งชนิดนะั้นขึ้นมาแรงจัดประกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปให้ชายคนนั้น แล้วก็บอกว่าเนี่คุณตาของคุณที่ชนะักษาว่าหายแล้วเนี่ความจริงมันยังไม่หายท่านยังไม่จ่ายเงินให้ฉันนั่นมันถูกแล้วเพราะท่าทางที่ดีไม่จะต้องหายสนิทถ้าคืนปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ช้านะตาไม่จะกำเริบนี่โดยใจความควรจะเอายานี่หยอดลงไปนี่โดยใจความนะ แต่คําพูดของท่านท่านพูดว่าอย่างนี้ตายของท่านยังไม่หายสนิทดีอาจจะเป็นแค่อีกก็ได้คนจะใช้ยายขนาดนี้ตัดรากเสียไม่ยาตัดรากตัดประสาตตาป้ายครั้งเดียวก็จะหายขาดชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงๆความจริงนี่มันนยากโกงเขานี่นะไม่คนโกงนี่มัน เอาแ้่ตาพังไปเลยแค่บอดมันก็ไม่แน่นะเบลชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงจึงได้รับไว้แล้วก็ป้ายตาต่อมาไม่ชาตาทั้งสองก็เสียมองไม่เห็นเพานกล่าวว่าพราะสง์ตายายและสงฤษีเนี่ยไปทำกับเขาไว้ก่อนอย่างนี้ในชาตินี้ความจริงไอ้เจ้าโงูเนี่ยมันก็ไม่น่าจะโกรธ น้ำที่ไหลท่วเงเหงื่อใครของท่านไหลนุน่มปในรูงูที่ไหนก็เห็นเขาโกรธกันนี่แต่ทําไมต้องมาโกรธคนสงคนองคนก็รกรรมที่กล่าวนี้ปรากฏฝ่ายสุวรรณสามนั่งคอยบินดามันดาอยู่ที่อาสมไม่เห็นบินดามันดากลับมาตามกำหนดที่เคยถ้าเวลาก็ล่วงเลยไปมากเห็นผิดสังเกต ยในรูปเดินไปตามทางที่ตนกําหนดไว้คือตั้งจะสังเกตไว้กําหนดจะสังเกตกูเรียกหาพ่อหาแม่ท่านพ่อท่านแม่จําเสียงบุตรชายได้ก็กูรับกบบบูนะครับมูวูวูนะเวลานี้ไม่ค่อยมีใครกูกันแล้วกลางทุ่งกลางนาเขากูกันคือเรียกเสียงดังๆทาเสียงเป็นสัญญาณ สวุวรรณสามจึงได้เดินไปตามเสียงกูรับก็พบบิดามันดากำลังคลำหาทางอยู่ก็รู้ว่าตาของท่านน้งสองนั้นเสียเช้นแล้วจึงถามว่าคนพ่อคนแม่เขารับทำไมตาคนพ่อคนแม่จึงมองไม่เห็นและเขารับบิดามันดาก็เล่าเรื่องให้ฟังตลอดเรื่องวันนั่งนั่งอยู่ มันมีพิษชนิดหนึ่งพุ่งข้ามาจากโลโธตาพ่อกับแม่ทั้งสองมองไม่เห็นสวรสด์สามได้ฟังก็ร้องไห้และโหเราะเอาล่ะสิมาละลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะเมื่อลูกชายฟังแล้วก็ร้องไห้เสียใจว่าพ่อแม่มองไม่เห็นแต่พร้อมกันนั้นมาเลิกร้องไห้ทีก็โัวเราะ บิดามันดาจึงถามว่าทําไมลูกจึงร้องไห้และหัวเราะล่ะจ๊ะนี่ได้เป็นพ่อแม่เวลานี้บางทีดีไม่ดีนะท่านมองไม่เห็นท่านเบี่ยงซ้ายปายขวาส่งเดชนะ่ะโกรธเพราะว่าท่านนั่งสองเป็นคนมีศีลมีธรรมท่านสงสัยส่วนนัสามลูกชายยังตอบว่าลูกร้องไห้เ,าเราบอกว่าเสียใจ ที่ตาของคุณพ่อและคุณแม่เสียไปขณะที่ลูกยังเป็นเด็กอยู่อย่างนี้และก็ที่หัวเราะก็เพราะว่าด,ดีใจที่ลูกจะได้ปรนิบัติพ่อแม่แทนบุญคุณที่พ่อและแม่ทั้งสองเนี่ยได้กรุณาเลี้ยงดูลูกมาขอพ่อและแม่อย่าต้องมีตกทุกข์ร้อนลูกจะปรนิบัติไม่ต้องเดือดร้อนในอย่างใดทั้งหมด เพราะว่าหนทางที่พ่อและแม่ไปเก็บลูกไม้ในะโลูกยามสังเกตมาทุกวันต่อที่นี้ไปภาระแห่งการความเป็นอยู่ของคนแม่พ่อของแม่ทั้งสองจะเป็นหน้าที่ของลกูกเมื่อสวรรณสามพูดจบจึงได้จับมือวิดาละมันดานำเข้ามาสวดสมแล้วจัดเชือกมาปูกทำเป็นราวรอบๆออสม ทำให้สะดวกในการเวลากลางวันและกลางคืนกลางคืนและกลางวันท่านก็มองไม่เห็นเพราะว่ากลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีท่านิิดามันดาทั้งสองมักจะชอบจงกรมจงกรมเขารปวันเดินเดินไปเดินมาภาวานาพิจารณา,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 าไปตามกฎของวิธีปฏิบัติพระกรรมฐานเรื่องกรรมฐานนี่ถ้าลูกหลานยังไม่ได้เคยศึกษาอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่ก็ยังจะไม่ไม่เล่าให้ฟังมันจะยืดยาวเกินไปเราใค่เวลาเดินเวลาเดินก็ดีเวลาที่จะไปถ่ายอุจาระปัสสาวะก็ดีสวนทสามก็เอาเชือกขึงเอาเทาวันมาขึงให้แล้วก็บอกว่าคก็บอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่จะไปธุระที่โน่นไปทางนี้มีนี่พื้ที่สังเกต ถ้าจะเดินไปทางนี้มีอะไรไปที่สังเกตไว้ทําให้บิดาแลมมันดาอยู่ในสมนอย่างมีความสุขตนเองก็พยายามออกป่าหาผลไม้มให้บิดาดรมันดาตนใิบัติอยู่อย่างนี้ก็ทั้งบิดาและมันดาไม่ได้มีความเดือดร้อนแต่อ,อย่างไรนี่เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสําหรับลูกหลานที่รักว่าพ่อแม่นะ่เป็นผู้มีคุณ ท่านจะดีหรือไม่ดีสําหรับคนอื่นก็ตามท่าเนื้อแท้จริงๆนะท่านดีสําหรับเราอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่ท่านมีความลําบากมีภารกิจเกิดขึ้นก็ต้องช่วยท่านตามที่เราจะเพิ่งมีความสามารถขณะที่สุวรรณสามออกจากป่าไปหาผลไม้นั้นท่านบอกว่าบรรดาฤมะข้เคินเนื้อหมูเนื้อนะ มาบันบรรดามรึกแนะหมู่กินนอนนารีต่างพากันแมดล้อมสวนสามหมายความว่าบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยฮะไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ตายก็แตเนื้อหมูสุกรเสือสิงห์ต่างๆไม่เป็นศัตรูกันเขาต่างคนต่างรักกันเพราะนับนายความเมตตาของพ่อแม่ทั้งสองมาก่นอน แล้วมาถึงสุวรรณสามมาเป็นลูกก็มีความเมตตาเหมอือนกันเขาก็มีความรักในสุวรรณสามตลอดจนกระทั่งกินนอนกินนารีกินนอนเนี่ยหมายว่าคนผู้ชายกินนารีเนี่ยคนผู้หญิงที่อยู่ในป่าะนะั่นน่ะเขาเรียกว่ากินนอนกินนารีเวลานี่ก็อาจจะเรียกว่าชาวเขาก็ได้ ถ้าต่างคนต่างก็นึกนึกกันไปว่ากินนอนเป็นอย่างนั้นกินนารีเป็นอย่างนี้แต่ความจริงเขาเป็นคนที่อยู่ในถินนั้นก็พากันไปเป็นเพื่อนสวรรณสามไปเป็นกลุ่มใหญ่เป็นเดือเสือก็มีสิงก็มีเนื้อก็มีไรก,ก็มีกวางก็มีเก้งก็มีก็ต้องก็ตายทั้งนั้นสัตว์ทั้งหมดไปแวดล้อมเป็นเพื่อนกัน กินนอนกินนารีคือผู้ชายผู้หญิงในป่าก็าไปด้วยจนกระทั่งได้เวลาที่สุวรรณสามกลับมาสมเมื่อถึงอาสมสุวรรณสามก็เตรียมต้มน้ำแล้วก็อาบให้บิดามันดาเพราะมันหนาวมืน่หนาวก็กอบไฟผิงให้ตลอดจนเช็ดมือเช็ดเท้าเช็ดตัวให้บิดามันดา พอถึงเวลาก็จัดผลไม้มาให้บริโภคตนเองก็บริโภคมาเหลือจากวิดาบรรดาแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักพระจ้าลูกหลานทั้งหลายลูกหลานฟังคนดีคนที่ก็มีความดีมีความกตัญญูรู้คุณแบบนี้ขอลูกหลานที่รักทั้งหมดจงพยายามปฏิบัติตาม แล้วก็ะทษลองดูที่ว่าจะเป็นที่รักของพ่อแม่หรือเป็นที่รักคนอื่นไหมที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตวเวทิตาท่านบอกว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณที่ผู้มีคุณทำแล้วและตอบสนองคุณท่านแจ้งกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี คนที่มีความกตัญญูกตเวทีนี้ไปที่ไหนก็ไม่อดตายถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีอยู่บ้านก็เป็นคนดีในบ้านออกนอกบ้านก็เป็นคนดีสําหรับชาวบ้านทุกคนก็มีความรักรักพ่ออะไรพราะรักเพราะว่าเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณถ้าเขารู้เราเป็นคนมีความกตัญญูรู้คนเป็นคนดีไม่ดื้อไม่ดาน ไม่ทําให้บิดามัรดาเดือดร้อนเป็นที่รักของพ่อแม่มีความกตัญญูช่วยงานทุกอย่างเขาจยคบหาสมาคงกับเราเขาก็เต็มใจเขาคิดว่าคนนี้ดีกับพ่อกับแม่เพียงใดก็ต้องดีกับเขาเหมือนกันนี่เป็นความรู้สึกของคนทุกคนถ้าต่อไปก็ฟังต่อไปนะจ๊ะจะกล่าวถึงพระราชาพารานสีมีนามว่าท่าอยู่เมืองพารานสีนะ มีนามว่าปิระยักษราชคนนะอย่าเนึกว่าเป็นยักษ์แต่ชื่อเขาชื่อมีนามว่าปิระยักษราชยักษ์ราชาปีละแหมปิระยักษ์คะยักษ์คะเนี่แปลว่าพูดวบุคคลคนบูชายักษ์นี่ไม่ใช่แปลว่ายักษ์หยอกมีพระราชามีนามว่าปิระยักษ์ค่ะ ทรงมีพระราชประสงค์เจ้าออล่าสัตว์ในป่าจเจ้าเนื้อมาเสวยให้เป็นที่สำราญประไทยนี่ใจเลวอย่างนี้ถือว่าใจเลวไอ้ที่เนื้อเขาอตัวนยงกินนิดหนึ่งก็ตียงตายไอ้อยากจะได้เนื้อมากินได้ความจริงไอ้เนื้อไอ้หนังนี่เราไม่ต้องไปค่าหรอกเนื้อสัตว์ในป่าแล้วเนื้อสัตว์ที่เขาขายมันก็มีค่าเท่ากัน มันแก่กันแต่สำนัดใจคนที่ส้ำสามนะ่ะไม่จะชอบฆ่าสตัตว์ชีวิตคิดว่าชีวิตเขามาเลี้ยงชีวิตตัวชีวิตเขาตั้งหลายหลายชีวิตมันเลี้ยงชีวิตตัวคนเดียวนี่มันเป็นความเลวให้เห็นคนเห็นแค่ตัวให้บริการหนึ่งการล่าตว์ก็ถือว่าเป็นกิฬายาอย่างหนึ่งขอลูกหลานที่รักจงอย่าทํานะจ๊ะเป็นขอไม่ดี วันหนึ่งพระองค์ทรงมอบหมายการดูแลพระนครให้แก่พระราชชนนีือแม่แล้วก็เสด็จอล่าสัตว์พระองค์เสด็จมาถึงท่าน้ําที่สวนสามดาบทเคยตักน้ําไปให้บิดามารดาทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าได้เกลิกะรอยเท้าของสัตว์และเกละกะไปหมด ยังแอบดูอยู่ที่พุ่มพุ่มไม้เพื่อคอยยิงสาธยผานมาที่จะผ่านมาทอดปลาเนครับเรามองดูสำหรับสุวรรณสามออกเมื่อออกจากไม้สำหรับสุวรรณสามออกหาผลไม้ตามปกติขั้นมาตอนเย็นก็นำผลไม้ไปให้บิดามารดาแล้วก็ถือหม้อน้ำไปตักน้ำ ตามเคยนะทำเขาบอกเป็นกิจ,จวัตรให้เขา่าวัดวัตระวัดคือวอรวนมหาากาศต่อต่อตอรารเรือวัดตัวนี้คือแปลปฏิบัติคือทําเป็นกิจตามที่ตนเคยปฏิบัติมาขณะที่เดินทางไปถึงท่านน้ําบรรดาผู้เนื้อและสัทนงหลายก็ติดตามแมดล้อมไปไปฝูงใหญ่ สุวรรณสาวะหม้อนน้ำวางไว้ก็บ,บนหลังหนังเนื้อเป็นเนื้อเนื้อสมันตัวหนึ่งแล้วก็มือประคองไปจนถึงท่าน้ำไม้ความไม่ต้องแบกวางไปแล้วก็จับไว้ไม่หล่นเนื้อตัวนั้นก็แบกหม้อน้ำไปไว้ว่าเท่าพระราชาที่ทรงพระนามว่าปิระยะักขะแอบอยู่ข้างุ้มไม้ ทอดพระเนตรเห็นสุวนน้สามเดินมาแล้วก็มีฝูงเนื้อแวดล้อมมาอย่างนั้นก็ทรงสงสัยว่าน,นี่จะเป็นเทวดาหรือเป็นพญานาคขันยะลองถามไปก็เกรงไปว่าถ้าเป็นเทวดาก็จะหออนีไปสิก่อนถ้าเป็นนาคก็จะดำดินหนีไปเราควรจะยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกำลัง เอาสิเห็นว่าสุวรรณสามกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเออือก็แปลกดีเหมือนกันแต่ก็น่าแปลกเพราะมามา,มากับบรรดาสัตว์ทั้งหลายเขาคงคิดว่าเป็นสัตว์ป่าเราควรจะยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกําลังก่อนแล้วจึงไต่ถามมาความจริงในภายหลังในขณะนั้นสุวรรณสามเดินมาถึงท่าน้ํา ยังลงอาบน้ำเสร็จแล้วอาม้อตักน้ำแบกขึ้นจากบ่าขึ้นบาซ้ายไม้จะเดินกลับผสมแม่นี่แปลกจริงๆนะเห็นคนเป็นสัตว์เออบันดายคนหยาบมันเป็นงี้สำหรับพระราชาสมณาม,มากับ,บินยักษ์เขาเรียกว่ากบบินยักษ์ง่ายดีนะยกธนูกระชับอาบยาพิษจจองเล็งไม้ลำตัวส่วนสาม พอได้ระยะดีก็ยิงออกไปถูกถูกข้างขวาทะลุข้างซ้ายแม้แรงมากบรรดาสัตว์ทั้งหลายตกใจก็หนีเข้าป่าไปสวนสามมื่รู้ว่าถูกยิงก็ตั้งสติค่อยๆ่อยเลอ,องหม่อนน้ำวางลงกับพื้นแล้วก็ค่อย,ค,อยค่อยเองกายเอาศษะหันไปทางทิศที่วิดามันดาอยู่ แล้วก็กราบลงคุมสติไว้ห้าแน่วแล้วยังกล่าวว่าในป่าน,นี้ไม่เห็นมีใครที่จะเป็นเวนเป็นภัยกับเราหรือว่าที่จะเป็นเวนหรือว่าเป็นศัตรูกับบิดามารดาของเราใครหนอ,อยิงเราท่านจะซ่อนตัวอยู่ทําไมอันหนึ่งเนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหาร หนังของเราก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรฉันไหนจะมายิงเราได้ท่านเป็นใครท่านเป็นบุตรใครเราจะรู้จักท่านได้อย่างไรท่านยิงเราแล้วทำไมถึงซ่อนตัวอยู่เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ลูกหลานที่รักและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะว่ากันต่อไปก็ไม่ได้เพราะหมดเวลาก็จำต้องลาก่อนขอความศุขสวัสดิพิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงม,มีแดบรรดาลลูกหลานทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี